สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yaris kativ ครับวันนี้ผมพามาดื่มกาแฟที่คาเฟ่อเมซอนอีกแล้วนะครับผมนี่คือ อากาแฟใหม่ล่าสุดนะครับที่มีคุมอิงนะครับวรันธรเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมนี่คืออเมริกาโน่นะครับเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพรีเมียมอันนี้ราคาจะแพงกว่าปกติเนี่ยสิบ บาทนะครับแก้วนี้เจ็ดสิบนะครับใช้ เอ เอส Point สามสิบห้า Point นะครับลดสิบ บาทนะครับเดี๋ยวลองมาชิมดูครับว่ารสชาติจะแตกต่างจากอเมริกาโน่เอ้ย Black Coffee ของ อเมซอนยังไงนะเดี๋ยวผมขอชิมแบบสดๆเลยนะฮะ อืม อันนี้ผมสั่งแบบไม่หวานนะครับอืม เมล็ดกาแฟเขาหอมกลุ่นนะครับมีกลิ่นของการคั่ว ไม่ไหม้นิดนึงนะฮะรสชาติจะ คล้ายๆกับ กาแฟของ All Select นะที่เซเว่นนะครับถือว่าอร่อยเลยนะฮะใครชอบก็ลองไปลองดูแล้วกันนะฮะอ่ะวันนี้ผมมาลองวางใน Yaris kativ ดูนะครับว่าวางได้หรือเปล่าแก้วนี้ กดก่อนปึ๊บนะอ่านี่ครับ อเมริกาโน่อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากอเมซอนครับ